หิ่งห้อยเนี่ยนะครับก็เป็นจริงๆเป็นสัตว์พวกตัวด้วงครับแล้วก็ในช่วงตั้งแต่ตัวที่เขาเป็นตัวอ่อนเป็นหนอนเนี่ยเขาก็มีแสงเรืองเรืองแสงได้แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่กระพริบนะฮะแต่พอเขาเป็นตัวเต็มวัยเนี่ยเขาก็จะกระพริบแสงตามจังหวะเฉพาะเลยนะครับแต่ละชนิดหิ่งห้อยมีหลายชนิดมากแต่ชนิดก็มีรหัสเฉพาะเลยตึ๊ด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 หรือว่าตึ๊ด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 อะไรของเขาเนี่ยเฉพาะของแต่ละชนิดครับเพื่อที่ตัวผู้กระพริบตัวเมียกระพริบตอบครับก็จะรู้ว่าโอ้หาคู่กันเจอนะฮะนี่ก็เป็นการส่งรหัสสัญญาณเพื่อในการเลือกคู่ครับ การเรืองแสงของหิ่งห้อยเนี่ยนะครับในภาษาทางเทคนิคเขาเรียกว่า bioluminescence นะฮะซึ่งก็ถ้าผมจะบอกว่ามันเกิดจากปฏิกิริยาเคมีลูซิเฟอรินนะฮะทำปฏิกิริยากับแมกนีเซียม เอ ที พี ออกซิเจน แล้วทำให้เรืองแสงแหมผมพูดอย่างนี้หมดหมดความโรแมนติกของแสงหิ่งห้อยเลยนะครับเราไม่ไม่ต้องมาวิทยาศาสตร์กันมากแค่มาในบรรยากาศในที่ทุ่งน้ำนี้นะครับไม่มีมลพิษทางแสงจากเมืองแล้วก็มาเห็นแสงหิ่งห้อยระยิบนะครับนับร้อยนะครับอยู่รอบๆตัวเรา แค่นี้ก็ชื่นใจมากๆแล้วครับ